ความรู้สึกนะครับที่ได้มาร่วมทัวร์
อ่า
ก็ก่อนอื่นเลยครับว่าต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับที่ได้มีโอกาสในครั้งนี้นะผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้ให้ให้โอกาสพวกเราได้แบบไปเผยแพร่เพลงไทยในครั้งนี้นะผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับโชว์ของพวกเรานะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามว่าเราจะไปประเทศอะไรต่อๆไปกันบ้างนะครับผม
มีการแบบเตรียมตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะ
เตรียมตัว จริงๆเราเตรียมตัวตั้งแต่ตอนที่เรารู้ตั้งแต่แรกว่าเราต้องไปแบบเออไปด้วยกันสามวงนะ แล้วก็ไปต่างประเทศด้วยกันนะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องมีอะไรพิเศษพิเศษไปให้แต่ละประเทศได้ดูบ้างแหละ
ครับผม
ครับผมอยากให้รอติดตามดูครับว่าเป็นไง
หลายคนรอรอซิงเกิลใหม่เป็นไงฮะมีไหมมีไหม
ซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับประกาศไปแล้ว
ประกาศเพิ่งประกาศเมื่อคืนเลย
ประกาศเมื่อคืนไปเลยตัวตัวร้อน
ครับผม
ไม่รู้เรื่องเลย
เปิดลิฟต์เปิดเปิดเปิดเท่ๆนะครับ มาเป็นเจ็ดคนเปิดมาอยู่ในลิฟต์ครับผม
ใช่
เออ
โต เท่เพลงนี้มาแน่ครับ
เอ
เออ
อ วันที่สิบสองนี้นะครับผม
อ่า
ใกล้แล้ว
ประกาศแล้วเหรอ
ประกาศแล้ว ใจหายวาบเลย
ใช่ครับวันพุธวันพุธนี้ครับ
เอ้ยประกาศวันแล้ว
ใช่สิบสองสิบสองประกาศแล้ว
อุ้ยคุณพ่อ
ใจ
ไม่รู้เรื่องเลย
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
แง้มแง้มนิดนึงได้ไหมพอจะแง้มแง้มแบบนิดนึง
คือ
เราแง้มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่ลิฟต์เปิดแล้ว
ตั้งแต่ teaser แล้วครับผม teaser แง้มออกมาแล้ว
แง้มแง้มไม่ได้ครับแง้มไม่ได้
ผมว่า ผมว่ามันชัดเจนตั้งแต่ใน
ไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่
teaser แล้วว่า
แง้มไม่ได้แง้มไม่ได้
ว่าเพลงมันจะออกแนวแบบที่รักครับอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่จริงๆ
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่
เอาเป็นว่ายังไงก็พวกเราก็ต้อง
ขอ
เออจู่ๆไว้ก่อนจู่ๆไว้ก่อน
ขอแบบ ไว้ก่อนเออเงียบๆไว้ก่อน
ถ้าถ้าหันเดี๋ยวจะแบบอุ๊ย
อันนี้ spoil ว่าหรือไง
อันนี้ก็บอก
spoil เหรอ
เอ้ยตู้เหวี่ยงเหรอตู้เหวี่ยงเหรอ
เออ
แต่ว่าเอาง่ายๆว่าแฟนว้าวแน่นอนเซอร์ไพรส์
ว้าวแน่นอนครับผม
ผมผมรู้สึกว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่พวกเราเราตื่นเต้นกันมากๆผมก็อยากให้ทุกคนได้เราติดตามกันดูอยากให้ทุกคนได้สนุกไป ไปกับเพลงนี้กับพวกเรานะครับผม
เออ
อ่
ได
ใช่
้
า
อะไรนะฮะเราเต้นทุกเพลงอยู่แล้วเราเต้นได้ทุกเพลงใช่อย่างเพลงล่าสุดที่รักครับ
เราเต้นทุกเพลงอยู่แล้วครับช้าแค่ไหนก็เต้น
เพลงจะช้าจะเร็วเราสามารถ
ก็เต้น อาร์ทู
เต้นได้ทุกเพลง
ขนาดหนึ่งเก้าแปดเจ็ดยังจะเต้นเลยครับ
อ่า
เพลงช้าขนาดนั้น
จะมี signature ให้จดจำไหมสำหรับ
อันนี้ขออุ๊บไว้ก่อนครับว่า
ขออุบไว้ก่อนแต่มีแน่นอน
มีแน่นอน
แล้วเรา
อุ้ย
ท่าอะไรครับ
ท่าเหรอครับ
ยังก็ยังต้อง
เดี๋ยวมันจะมี
อุบไว้ก่อน
มันก็จะมี teaser มาเรื่อยๆแหละฮะเดี๋ยวเรารอรอดูว่าจะมีอะไรบ้าง
อุ๊บไว้ก่อน เออ
แต่ว่ามีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เออเออเออ
ใช่
อยากอยากให้เป็นแนวไหนครับผม
แนวแน่ตั้งใจ
ถ้าตามใจ
บอกกันแล้วกันฮะว่าเพลงนี้จะมาแบบโอเปร่ากันครับผม
เรื่องแล้ว
เลย
การ
ได้อะไรไหม
การทำงานกับซิงเกิลนี้มันเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมหรือว่ามันใช้เวลายังไง
เหนื่อย
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยมากๆเลย
การทำงาน
เอ้ยอะไรกันเนี่ย
ก็ มีคนอื่นดีกว่าเดี๋ยวจะเหลือแล้วแท้ดีกว่า
ฮะ
ซิงเกิลนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เรียกว่าแพทเห็นปุ๊บเห็นผลงานตัวเองปุ๊บ love เลย
เออ
เลยคือใครเนี่ยมีเพื่อนบอกเพื่อน
อ่า
มีญาติบอกญาติ
เออ
มีแม่บอกแม่มีพ่อบอกพ่อบอกให้หมดครับผมเพราะว่าตอนนี้ ATLAS กำลังจะ comeback เรียบร้อยแล้วครับ
นี่
แต่ละคนมีใครแชร์ไอเดียเข้าไปในซิงเกิลนี้ไหมสำหรับเรา
โอ้ยจริงจริงๆทุกทุกเพลงของเราเรามีการแชร์ไอเดียอยู่แล้วครับผมเพราะว่าคือเราก็จะมีโอกาสในส่วนร่วมผลงานของเราทุกผลงานอยู่แล้ว แต่ว่าผลงานนี้จะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้รอติดตามจริงๆ อันนี้สัมภาษณ์เหมือนเพลงเราปล่อยแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนแบบเออเหมือนเหมือนเราเดินสายแล้ว
นิดเดียวอีกนิดเดียว
รอนิดนึง
ไม่อีกนิดเดียวจะหลุดแล้ว
อ่ะอันนี้เราเราเราพูดถึงแฟนคลับเรารู้สึกอะไรบ้างถึงวันนี้แล้วคุณแฟนคลับเรา
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่อยู่พวกเรามาตั้งแต่วันแรกหรือว่าทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับผมขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะครับผมแล้วก็พวกเราสัญญาเหมือนเดิมเลยครับว่าเราจะทำมันเต็มที่ทุกๆครั้งจะทำมันให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมเพื่อทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้
อืม
เออ Birdy Cafe นะครับผมก็ได้ประกาศ fansign ไปแล้วนะครับผมก็ยินดีทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็เอ่อคนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับสามารถมาติดตามพวกเราได้ตามงานต่างๆเลยนะครับพวกเรายังจะมีงานปีนี้จะบอกเลยว่ามันมันมากๆมันแน่นมากๆจนทุกคนจะแบบหายใจไม่ทันเลยก็ว่าได้
เออเราก็หายใจไม่ทันเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มไปดันแล้ว
คืออยากบอกแฟนคลับทุกคนว่าแบบว่าจริงๆเมื่อวานอ่ะพวกเราอ่ะนั่งอ่าน real time เลยว่าใครได้
อ่ะใช่
fansign บ้างใครไม่ได้บ้างคืออยากจะบอกว่าเออสำหรับคนที่ได้นะครับแบบดีใจมากๆแบบ congrats มากๆนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรเลยพวกเราก็เห็นพวกเราก็ก็เรียกว่าเอออยากจะช่วยเป็นกำลังใจให้ก็หวังว่าครั้งหน้าจะได้เจอกันอีกนะครับผม
อุ้ย
โอ้ย
อาจจะต้องทำ Birdy Cafe
แต่ผมบอกว่ากระแสตอบรับในครั้งนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับผมก็หวังว่าจะมีโอกาสหลาย ๆ อย่างเข้ามาหาพวกเราครับผม
คือฮาคือฮา มาร์คมาร์ค
นักบาสนะบาสต่ำคน
นักบาสยังไง
เฮ้ย
ใช่เหรอ
พี่นายเป็นไงครับเป็นไงครับ
เราได้ถ่ายแล้วเราได้ถ่ายรูปแต่ยังไม่ได้ลง
อ่ะเอาลูกอ่ะพวกเราก่อนที่เราลงสนามวันนั้นเป็นไง
ก็สนุกครับผมอ่าดีใจที่ที่อ่ามีรายการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้ community บาสเกตบอลของประเทศไทยเนี่ยมันเติบโตมากขึ้นแล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปได้ครับพวกเราเองสามคนก็สนุกมากเราหวังว่าเดี๋ยววันที่ อี พี แรก on ครับน่าจะเข้มข้นกว่านี้
มีมีวันนี้นะเพื่อนเพื่อนช่วยซ้อมไหม
นะครับ
คือเรียกเรียกได้ว่าผมซับน้ำตากันเลยเดียว คือภูมิใจในตัวน้องๆกับการที่เรา train บาสน้องๆมากับมือ เราคือ
ปั้นปั้น ปั้นมากับมือ
คือน้องๆเขาโตแล้วจริงๆ
ใช่
จะเป็นให้ได้เลย คนไหนคนแรก
คนแรกคนแรก
เป็นให้ได้
ประมาณนั้นครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
แต่จะได้ลงใช่ไหม
ท่าอย่างสวย ท่าอย่างสวย